เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สองช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป
สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตทีมซีซั่นสิบแปด นะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากมายหลายสิ่งแบบเปลี่ยนโฉมทีมไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาย้อนกันเลยครับว่าเมื่อซีซั่นสิบเจ็ด ที่ผมอัปเดตไว้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือสภาพทีมซีซั่นสิบเจ็ด นะครับที่ปรับแล้วนะครับ ปรับแล้วนะ ก็ตัวที่วงแดงๆคือตัวที่เสริมเข้ามาใหม่นะครับ ก็แผนนี้ถือว่าโอเคสำหรับการเล่นอันนี้เป็น Manager นะครับ Manager วี เอส เอ นะครับ ใช้แผนนี้ในการเล่น ก็ได้ โอ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด แต่ว่าประเด็นคือ กองหลังตัวหนึ่งที่เป็นวีดิตนะครับ ก็ผมอยากจะอัพเพิ่มนิดนึง แล้วก็มีตัวที่ โอ วี อาร์ น้อย โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า สองตัวนะครับ แล้วก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย สองตัวนะครับ ก็คือกูตัวกับ ตัวของยาย่าตูเร่นะครับ แล้วก็มีแบ็คขวาที่เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ อันนี้จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูทีมที่เป็น head to head กันเลยนะครับ ของซีซั่นสิบเจ็ด นะ อันนี้ย้อนนิดนึงนะ ย้อนให้ดูก่อนว่าหน้าตาซีซั่นสิบเจ็ด เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แผน สี่ สอง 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 นะครับ อันนี้ head to head ก็สำหรับแผนนี้เล่นได้ดีนะครับ ดีเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันนี้มันมี patch อัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็ผมได้ไปได้ได้ได้ไปเล่นแผนใหม่ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปมากมายพอสมควรนะครับ ก็อันนี้ย้อนกันคร่าวๆนะครับ ให้ดูว่าหน้าตาทีมซีซั่นสิบเจ็ด เป็นยังไงบ้างทั้ง Manager และ Head to Head นะครับ ในส่วนนี้เป็นไอเดียที่ผมทิ้งไว้ในช่วงท้ายคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เป็นไอเดียการนำทีม หนึ่งร้อยแปด นะครับ ก็มีการจะเสริมทีมตั้งเป้าไว้ สาม ตัวนะครับ ก็ใช้ตูรามเข้ามาเป็นแบ็คขวาแทนคาร์ลอส อัลเบโต แล้วก็ ใช้ชไนเดอร์เข้ามาแทนโยฮันคราฟนะครับ แล้วก็ ซื้อซอนเข้ามาแทนคาวิชานะครับ ก็อันเนี้ยได้ทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆคือการมาของกิจ Winter Wonder นะครับ แม่งมาแล้วโคตรเปลี่ยนทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เนื่องจากกิจ Winter Wonder นะครับ มันมีการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ สามารถใช้แต้มมาแลกเปลี่ยนได้ ผมก็ดันไปลงทุนนะครับ ใน week แรกเลยนะ ไอตัว เก้าสิบแปด ไปซื้อมาประมาณร้อยกว่าตัวนะครับ กะว่ามันจะขึ้นเหมือนรุ่นพี่ในกิจ Trophy Titan นะ แต่จริงๆแล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยมีความจำเป็นว่าเลยตามเลยก็เอามา ย่อยแล้วกัน เอามาย่อยแลกแต้ม เอาเป็นแต้มมาแลกตัวที่มีใน week แต่ละ week นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าในแต่ละ week เนี่ยมีตัวไหนบ้างแล้วตัวผมเลือกตัวไหนนะครับ week หนึ่งผมเลือกแค่หนึ่งตัวนะครับ เนื่องจากงบจำกัดแล้วก็ M จำกัดด้วยนะครับ ก็ มาที่ week แรกเลย week แรกนะครับ ตัวที่น่าสนใจจริงๆ มันจะมีแค่ประมาณ ประมาณจริงๆ week นี้น่าสนใจเยอะนะ ประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับ ก็มีคาฟู ยายาตูเร่ นอยเออร์ โตนาลี่ ชิโนล่า แล้วก็ราฟินยา แล้วก็ เอแดมิลิเตานะครับ ก็ week นี้ผมตัดสินใจเลือกนะครับ ก็เลือกเป็นดาวิดชิโนล่านะครับสำหรับ week นี้ ก็เป็น โอ วี อาร์ ที่สูงที่สุด หนึ่งร้อยห้า แล้วก็กองหน้า สอง เท้านะครับ เล่นหน้าได้เล่นปีกได้ ถือว่าในส่วนตัวผมเองนะ คุ้มค่าที่สุดสำหรับ week นี้แล้วนะครับ ส่วนมีลังเลอันนึงก็คือน่าจะเป็นโอลิเวอร์นอยเออร์นะครับ เรามาดูใน week ที่สองนะครับ week ที่สองก็มีเข้ามาประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามีตัวที่น่าสนใจจริงๆนะ ที่แบบแบบน่าสนใจมี potential ในการเล่นนะครับ ก็มีอองรี มีฮัมซิกนะครับ มีริโอเฟอร์ดินานด์แล้วก็มีแฟรงค์ไรการ์ดก็มีเดวี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าสำหรับ week นี้นะ ผมเล็งไว้ สาม ตัวนะครับ จริงๆเล็งไว้ สาม ตัว ก็ตัวที่ได้จริงๆก็คืออองลีนะ เปิดได้ อองลีเปิดไปได้นะครับ ก็เลยไม่ต้องแลก ทีนี้ตัวต่อมาที่ผมสนใจคือ โอ วี อาร์ สูงสุดก่อน ไปดูที่ โอ วี อาร์ สูงสุดก่อนนะครับ ก็มีริโอกับไลกาดนะครับ ผมว่าเล็งริโอไว้ แต่ว่าเสือกไปเปลี่ยนแผนเล่นหลังสามนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องตัดริโอออก แล้วก็ไปแลกแฟรงค์ไลกาดมานะครับ ส่วนฮัมซิกตัวนี้ผมซื้อมาลงทุน แต่ว่า มันขายไป สองสาม ตัวนะครับ ก็เหลือไปตัวหนึ่งเอาไว้ตีเล่นนะครับ ก็สำหรับ week นี้ผมใช้ ไรกาดกับมาเล็กฮัมซิกสองตัวนะครับสำหรับ week นี้นะครับ แล้วก็เปิดอองลีมาได้ด้วย สาม ตัว มาใน week ที่สามนะครับสำหรับ week ที่สามเนี่ยมีตัวน่าสนใจ หลายตัวนะครับ แต่ว่ามีบางตัวที่ราคามันโอเวอร์ไปนิดนึง ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แลกไว้นะครับ เพราะแต้มจำกัด ตัวที่ผมสนใจจริงๆก็คือ เอ่ออีซักนะครับ ตัวอีซัก เปเล่เนี่ยแพงไปตัดทิ้งไปเลยครับเดอบรอยเดอบรอยก็ถือว่าแพงนะครับ ก็ยังไม่เล่นนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็พูลิสิตอันนี้ new meta เลยแต่ว่า ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเล่นนะครับ ผมมองว่ามันเก่งนะ มันเก่งนะสำหรับพูลิสิตนะ สำหรับ week ที่สามเนี่ยผมไม่ได้แลกใครเลยนะครับ ไม่ได้แลกใครเลย แต่ว่าเปิดได้คอมพานีมานะครับ ก็เลยเก็บไว้ยังไม่แลกแต้มนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมถ้าแต้มเหลือนะ หลังจากการคัดตัวเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ย ผมน่าจะ ตัดสินใจแลกอีซักนะครับ เอาไปสำรอง สำหรับ week ที่สามนะครับ ไม่ได้แลกใครเลยนะครับ มาใน week ที่สี่ครับ week ที่สี่นี่ โอ้โห oh my god นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะครับ เอ็ดวิน ฟันเดอร์ซามา ผมก็เลยตัดสินใจตัดนอยเออร์ทิ้งไป ไปเลือก โอ วี อาร์ สูงไว้ก่อนนะครับ สำหรับสำหรับ week ที่ห้านี่ตัวน่าสนใจหลายตัวนะ มีเฟอร์นันโด ตอเรส มีเอ็ดวิน ฟันเดอร์ซา เอ่อกันโตน่านี่ตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่เก่งครับ เดเบโลเท้า ห้าห้า นะครับ ซาเนติเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ ถือว่าดีนะครับ แล้วก็คูลูเซฟสกี้ ตัวนี้น่าสนใจในปีกขวานะครับ ถือว่าร่างกายสูงใหญ่มีความคล่องตัวสูง แต่ว่าสำหรับ week นี้ผมตัดสินใจเลือกนะครับเรื่องจากแต้มจำกัดนะ ผมเลือกเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวอื่นไม่ได้มองไว้เลยนะ ตอนนี้ก็อยากได้นะ แต่ว่าได้อองลีมาแล้ว ไม่เป็นไร มันคล้ายๆกันนะครับ สำหรับสี่ week ผมก็เลือกไว้ week ละหนึ่งตัวก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูการจัดทีมกันว่าหน้าตาการจัดกันได้ตัวอะไรมา เดี๋ยวไปดูกัน สำหรับตัวแรกที่จัดมานะครับก็เป็นลียองตูรามนะครับซื้อเม็ดส้มมาเลยราคา หนึ่งพันห้าสิบ เอ็ม นะครับตัวต่อมาเปิดได้อองลีก็จัดขึ้นเม็ดส้มไปสบายๆนะครับอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ดาวิดชิโนล่านี้แลกมานะครับก็ขึ้นเม็ดส้ม สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันตัวนี้ เอามาไอฟิวันเดอร์ซานะครับก็แลกมาแล้วก็ขึ้นเม็ดส้มตัวนี้ใช้ประมาณห้าตัวนะก็จะขึ้นแล้วก็แฟรงค์ไรกาดนะครับ ตัวนี้ก็จัดมาขึ้นส้มแล้วเหมือนกันอันนี้ตัวเดียวเหมือนกันดวงโคตรดีช่วงนี้ตีขึ้นง่ายนะครับแล้วก็มาดูอันนี้ครับเป็นทีม Manager และ วี เอส เอ นะครับผมใช้แผน สี่ สาม สาม Holding นะครับก็ ใช้ทุกตัวตรงตำแหน่งหมดเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการคิด โอ วี อาร์ แล้วก็ ให้มันคำนวณง่ายๆในการไม่เสียโอกาสในการเล่นนะครับก็ ห้าตัวที่ได้มานะครับดาวิดชิโนล่าหนึ่งตัวนะครับโคตรดีนะครับปีกซ้ายตัวนี้แล้วก็อองลีในเมเนนี่สำหรับผมนะเล่นดีมากนะครับจ่ายด้วยยิงด้วยแล้วก็ ถือว่าครองบอลทุกอย่างแม่งดีหมดนะครับแล้วก็แฟรงค์ไลกาดตัวนี้ยังไม่ได้ลงสนามนะครับเพิ่งอัพมานะครับแล้วก็มีตูรามแบ็คขวานะครับตูราม ถือว่ามาแทนคาร์ลอสปาโต้ได้ดีเลยนะครับสามารถเอาไปเล่นแผนใหม่ผมได้ด้วยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับก็เอ็ดวินฟานเดอร์ซา ตัวนี้ร่างนี้นะครับไม่ได้ให้ปาไกมาแล้วก็มีหลายๆท่านใน ในสังคมโซเชียลนะครับใน YouTube ในอะไรเงี้ยก็รีวิวไว้ว่าไม่เก่งนะ แล้วก็ จะเก่งกี่โมงอะไรเงี้ยผมก็มองว่า เดี๋ยวต้องลองดูต้องลองดูก่อนว่าเก่งเขาเก่งเรามันเหมือนกันไหมนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับทีมใน Manager Head to Head โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ต่อมาเรามาชมในส่วนของ Head to Head นะครับสำหรับ Head to Head ในซีซั่นนี้นะ ซีซั่นสิบแปดเนี่ยผมปรับแผนมาเล่นเป็น สาม ห้า สอง นะครับเนื่องจาก คือไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า ได้แรงบันดาลใจแล้วกันลองเปลี่ยนแผนดูในการเล่นนะครับเพราะว่าต้องการการต่อบอลที่ เยอะในแดนกลางนะครับเพื่อการหาช่องนะเราจะใช้แผนสับแบบเดิมไม่ได้แล้วครับได้บอลแล้วสับทิ้งอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับ ใช้คาร์ลอสยืนซ้ายใช้ตูรามยืนขวาแล้วก็ลูซิโอที่มีอยู่แต่ลูซิโอเนี่ยจำเป็นจะต้องหาตัวมาเพิ่มที่เป็น ซี บี เอ้ยที่เป็น อาร์ บี แอล บี ที่มีความเร็วนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ย ซี เอ เอ็ม ตรงเนี้ยผม กำลังมองเป็นฮัมซิกนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีมาสเคลาโน่นะครับมาสเคลาโน่หมดก็เดี๋ยวใช้ โมดิตไปก่อนโมดิตเล่นไม่แย่นะครับโคตรดีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นเมสส้มน่าจะเก่งกว่านี้นะครับส่วนปีกซ้ายปีกขวาใช้อองรีกับ โอไวรันนะครับคู่หน้าจะเป็นอานายกับดาวิดชิโนล่านะครับก็สำหรับแผนนี้ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมเล่นแล้วผมเดี๋ยวทำรีวิวลงแล้วก็อาจจะลงแมตช์แข่งที่เป็น head to head ที่เป็นลงแรงนะครับเดี๋ยวลงให้ดูนะครับว่าแผนนี้หน้าตาการเล่นเป็นยังไงบ้างแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างสำหรับ การเล่น Head to Head ในแผน สาม ห้า สอง นะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก นะครับ ต่อไปไปดูไอเดียกันไป หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากตามหลักการที่ผมเคยคุยไว้นะครับ ที่ผ่านมาก็ดูตัวที่ โอ วี อาร์ น้อยที่สุดก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยปรับไปเรื่อยๆนะครับ ในที่นี้มีตัวน้อยที่สุดก็คือ Vieira หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ต้องปรับ หนึ่ง ตัว ต้องการเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต้องการเพิ่มอีกกี่ โอ วี อาร์ นะครับ ตัวที่สองจะเป็นแผงหลังนะ ก็มองเป็นยับสตัมนะครับ ผมได้คอมพานีมานะครับ อาจจะต้องปรับยับสตัมทีนี้ไปดูการใช้แอป Render นะครับ กดที่ปุ่ม Calculator นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเราต้องการ Base โอ วี อาร์ เพิ่มอีกแค่บวก สี่ หน่วย ก็จะทำให้เราขึ้น หนึ่งร้อยสิบ นั้นแสดงว่าถ้าผมเปลี่ยน Vieira จาก หนึ่งร้อยหนึ่ง ไป หนึ่งร้อยสี่ ก็จะบวกมาอีก สาม โอ วี อาร์ ขาดอีกหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็เปลี่ยนสตัมจาก หนึ่งร้อยสาม ไปเป็นคอมพานี หนึ่งร้อยห้า มันก็จะขึ้น หนึ่งร้อยสิบ ตามนี้เลยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่ง Vieira นะครับ มันต้องการแค่สอง โอ วี อาร์ เพราะว่าคอมพานีผม หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหม ได้มาสองแล้วใช่ไหม ขาดสี่ ก็จริงๆใช้ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสาม ก็ได้นะครับ ก็แนะนำเป็น โลธา มาเทอุส ก็ได้นะครับ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสาม มีเยอะนะ ก็นี่แหละครับ เป็นไอเดียในการทำทีมไป หนึ่งร้อยสิบ แบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตทีมซีซั่นสิบแปด นะครับ มีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ เปลี่ยนแผนเล่นด้วยนะครับสำหรับแผน สาม ห้า สอง ก็ใครเจอผมนะครับ ก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ด้วยการให้นิ้วแดงนะครับ <laughs> ไม่เป็นไร ให้นิ้วอะไรก็ได้นะครับ ก็เบาได้เบาถ้าเจอกันในแรงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าใครดูแล้วได้ไอเดียในการทำทีมนะครับ ได้ประโยชน์ยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกัน